วันนี้ แม่ จะไปขอร่ำเรียนวิชาค้าขายร่ำรวย นะกระแตลูกแม่ พ่อกลับ มา จากไร่บอกพ่อด้วยล่ะ เย็นๆโน่นล่ะแม่ถึงจะกลับมา แม่ จะไปร่ำเรียนวิชาค้าขายร่ำรวยที่หมู่บ้านไหนกับใคร ล่ะจ๊ะแม่ และแม่จะไปกับใคร ที่หมู่บ้านนาดง อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่แหละลูก แม่ จะไปคนเดียว แม่ไปก่อนนะ เดี๋ยว มันจะสายกลัวแดดมันร้อน จะแม่ เดี๋ยวพ่อกลับมาจากไร่ เดี๋ยวกระแตจะบอกพ่อให้จะแม่ เออเออเออ แม่ไปละนะ ประเดี๋ยวแดดมันจะร้อนเอา จะแม่ ว่าแล้ว ยายสาย แกก็หยิบเอาขวดน้ำกิน ในกระปุก ที่แกเตรียมเอาไว้ ไปกินด้วย ใส่ย่ามสะพายของแก เผื่อหิวกลางทาง แกย่างก้าวขาเดินออกจากบ้าน ลัดเลาะ ออกมาทางท้ายหมู่บ้าน แล้วเดินข้ามทุ่งนา ตรงไปยังหมู่บ้านนาดง ด้วยอาการ ใจจดใจจ่อ ที่จะได้ร่ำเรียนวิชาอาคมค้าขายร่ำรวย จากท่านหมอผี ที่มีวิชาอาคมอันแก่กล้า ยังบ้านนาดง พอสายมา ถึงยัง หมู่บ้านนาดง แกก็เดินตรงมายังบ้านของท่านแม่หมอผีที่สร้างทำเป็นกระท่อมหลังเล็กๆอาศัยอยู่ในสวนกล้วย ของแกตัวคนเดียว ยายสาย ไม่รีรอ รีบส่งเสียงตะโกนร้องเรียกท่านหมอผีทันทีที่มาถึง ท่านแม่หมอท่านแม่หมอ ดิฉันมาตามนัดที่ท่านแม่หมอนัดไว้แล้วจ้ะ พอท่านแม่หมอได้ยินเสียงของยายสาย มาร้องเรียก ก็รีบขานตอบทันที เออเออเออ เข้ามาเข้ามา ข้างในเลย ยายสาย ได้ยินดังนั้น แกก็รีบ เข้าไปข้างในกระท่อมของท่านแม่หมอทันที แล้วท่านแม่หมอ แกก็ไม่รีรอ รีบบอกให้ยายสายแก ประนมมือขึ้นทันที แล้วแม่หมอก็สั่งให้ยายสายว่าตามแก หลังจากเสร็จพิธีแม่หมอก็ยื่นเมล็ดข้าวใหญ่ให้หนึ่งเมล็ด เอาเมล็ดข้าว นี้ไปไว้บูชาบนหิ้งพระนะ อยากได้อะไร ก็อธิษฐานเอา สมความมุ่งมา่ปรารถนา แต่ แม่หมอขอสั่งห้ามนะ ห้ามเดินลอดราวตากผ้า และห้ามกินงู โดยเด็ดขาด ถ้าไม่ทำตาม ที่บอก เจ้าเองจะกลายเป็นปอบ เพราะมนต์ข้าที่ร่ายสะกดวิญญาณ ร่าย ไว้ในเมล็ดข้าวจะเสื่อมลง ทุกวันพระ ใหญ่ เจ้าต้องหาอาหารเลี้ยงเมล็ดข้าวนั้นด้วยน้ำแดง อาหารหวานคาว หลังจาก ยายสาย แม่หมอแกกำชับแล้วยายสายแกก็ขอตัวกลับ